สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดเหมือนเดิมนะคะ <laughs>
นี่คือเรือวะ เนี่ย
ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอถ่ายแค่ 3 นาทีนะคะ เพราะว่าวันนี้จะไลฟ์สดขายผลไม้นะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ นี่คือน้องอรินนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ